สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวปืน Smith and Wesson Bodyguard สามแปดศูนย์ เอ ซี พี หรือ สามแปดศูนย์ Automatic นะครับ ตัวนี้เป็นปืน backup ขนาดเล็กนะครับ ที่มีน้ำหนักแล้วก็มิติค่อนข้างที่จะบางแล้วก็แบนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นที่จะรีวิวก็นำปืนมาตรวจสอบให้ดีซะก่อนนะครับ ด้วยการถอดแมกกาซีนออก ตรวจสอบในแมกกาซีน จากนั้นก็ ดึงนะครับดูในตัวปืน ตรวจสอบไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ แล้วลองดึง สไลด์อีกสัก สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นก็เหนี่ยวไกนะครับผม ค้างสไลด์ปืน โอเคนะ เดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากตรวจสอบปืนเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันที่ตัวปืนและก็ตัวแมกกาซีนกันเลยนะครับ แมกกาซีนเนี่ยเป็นแมกกาซีน single stack หรือว่าแมกกาซีนแถวเดียวนะครับ ที่มีความจุของกระสุนอยู่ที่ หก นัด นัดที่ หนึ่ง ไม่มีเลขบอกนะครับ แต่จะมีเลขบอกตั้งแต่นัดที่ สอง จนถึงนัดที่ หก Floor plate นะครับ หรือว่าตัวส้นแมกกาซีนก็เป็นพลาสติกแข็ง มีลักษณะเป็นติ่งยื่นออกมาพร้อมลายกันลื่นตรงด้านหน้านะครับ แบบนี้ แล้วตัวแม็กเองน่าจะเป็น stainless steel มีโลโก้ Smith and Wesson อยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนลิ้นหรือ follower เป็นสีส้ม ตัวปืนนะครับ ก็เป็นปืนที่เป็นเฟรม หรือว่าโครงโพลิเมอร์นะครับ ที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็มีมิติของด้ามที่ค่อนข้างแบน ปืนรุ่นนี้นะครับ ถูกออกแบบและผลิตในช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ ภายหลังเนี่ยมีการยกเลิกการผลิตไป แล้วก็ มีการปรับปรุง เป็น เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard Series นะครับ โดยใช้กระสุนขนาดเดิม แต่เปลี่ยนดีไซน์นะครับ จากปุ่มสวิตช์ LASER ที่เป็นสี เทานะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง ตามข้อมูลที่ผมทราบมานะครับ แล้วก็ยกเลิกเจ้าตัว laser guide ที่มีอยู่บริเวณด้านล่างของ Dust Cover หรือว่าครอบกันฝุ่นด้านล่างตรงนี้นะครับ ไปเปลี่ยนเป็น grip laser แทน นอกจากนี้ก็จะมีเปลี่ยน บริเวณท้ายกันลื่นที่สไลด์นะครับ เปลี่ยนเป็นจากเป็นขีดแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะเกล็ดปลา แล้วก็จะมีข้างสไลด์ที่เขียนว่า เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard แทนที่จะเป็น Bodyguard สามแปดศูนย์ แบบนี้นะครับ มิติของตัวปืนนะครับ ก็จะมีขนาดน้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด ออนซ์ หรือว่า สามร้อยสามสิบหก กรัม เป็น empty นะครับ ปืนเปล่า ความยาวของปืนนะครับ เมื่อคืนสไลด์กลับแบบนี้นะครับ ปลายจนถึงด้านท้ายสไลด์ มีความยาวอยู่ที่ ห้าจุดสองห้า นิ้ว หรือว่า สิบสามจุดสาม เซนติเมตร ความยาวลำกล้องภายในนะครับ เฉพาะลำกล้องเนาะ ข้างในนะครับ จนถึงท้ายรังเพลิงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว หรือว่า เจ็ดจุดศูนย์ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ปืนกระบอกนี้ใช้กระสุนขนาด จุดสามแปดศูนย์ เอ ซี พี หรือว่า จุดสามแปดศูนย์ Auto บางคนเรียก เก้า มอมอ สั้นนะครับ แล้วระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น Short Recoil Teeling Barrel หรือว่าเป็นปืนระบบ Recoil ที่ใช้ การลดตัวของท้ายลำกล้องนะครับ หรือท้ายรังเพลิงลง ส่วนประเภทของปืนตัวนี้นะครับ ก็เป็นปืน Conceal Carry Backup Gun หรือเป็นปืนที่ใช้งานลักษณะ พกซ่อนนะครับ เป็นปืนฉุกเฉิน ปืนสำรองมากกว่าจะเป็นปืนหลักนะครับ เพราะว่าตัวมิติปืนเนี่ยสั้นมากเลย น้ำหนักเบามาก รวมถึงใช้กระสุนที่มีขนาดเล็ก Recoil ก็น้อยตามไปด้วยนะครับ ตัวของปืนตัวนี้นะครับ ก็มี แนวคิดในเรื่องของการใช้งานเป็นปืน backup ชื่อรุ่นก็เลยเป็นชื่อรุ่น Bodyguard นะครับ โดยบริเวณด้านซ้ายของตัวสไลด์จะมีชื่อรุ่น Bodyguard พร้อมกับปุ่มควบคุมทั้งหมดนะครับ เกือบจะทั้งหมดเลย LASER ที่ติดตั้งอยู่ใต้โกร่งไกนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็น aperture อยู่ตรงนี้นะ ใต้ dust cover ก็จะเป็นผู้ผลิตจากบริษัท Insight Technology หรือว่า Insight Laser นะครับ มีปุ่มเปิด ปรับโหมดอยู่ทั้งด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา ของตัวปืนโดยใช้นิ้วชี้นะครับ แตะไปแบบนี้นะครับ เพื่อเปิดกดคลิกลงไปก็จะเป็นการเปิด LASER ที่สีแดงที่แบบเป็นการเปิด ค้างนิ่งนะครับ แล้วก็คลิกอีกทีก็จะเป็นการเปิด strobe หรือว่าเป็นการกระพริบ อีกทีก็เป็นการปิดนะครับ ด้านนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะ เปิด คลิกก็เป็น strobe นะครับ เพื่อให้มองเห็นได้ง่ายขึ้น ฝั่งนี้จะมีคันปลดสไลด์ซึ่งปลดยากมากนะครับ ผมลองดู แล้วก็อันนี้เป็น คันปลดสไลด์คือคัน take down นะครับ ถอดปืนว่างั้นนะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงกลาง ของ body เหนือโกร่งไกนิดนึงนะครับ trigger guard นิดนึง ส่วนตรงนี้จะเป็นคัน ปลดสไลด์ก็คือเป็นตัวที่ปลดให้สไลด์กลับเข้าที่นะครับ เป็นคันค้างสไลด์นั่นแหละ ส่วนท้ายสุดจะเป็น safety นะครับ สามารถจะผลัก safe นะครับได้ด้วยการดันขึ้น ปลด safe พร้อมยิงด้วยการเลื่อนลงด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวปืนเองก็จะมี คันค้างสไลด์ แล้วก็รวมถึงนิรภัยอยู่แค่ฝั่งด้าน ซ้ายมือหรือคนถนัดขวาใช้เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายของตัวปืนกันบ้างเออด้านขวาของตัวปืนกันบ้างนะครับ บริเวณด้านขวาของตัวปืนจะมีชื่อยี่ห้อ Smith and Wesson นะครับ มีคำเตือนเรื่อง LASER แล้วก็คำเตือนบอกว่า เป็นส่วนที่แมกกาซีนถอดออกแล้วจะสามารถยิงได้ ช่องคลายปลอกกับ extractor นะครับ หรือตัวเกี่ยวขอรั้งนะครับ ก็จะเป็นขนาดใหญ่อยู่ภายนอก และทำหน้าที่เป็น load indication เมื่อ มีกระสุนในรังเพลิงเนี่ย ตัวขอนี้จะเด้งออกมาทำให้เราสามารถสัมผัสรูปหรือว่ามองนะครับ ตรวจสอบได้ว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิง ด้านบนมีช่องนะครับ เจาะตรงท้ายรังเพลิง มองจากด้านบนก็จะเห็นว่ามีกระสุนโหลดอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเราบรรจุกระสุนไว้ และมี ขนาดกระสุนบอกไว้ว่าเป็นจุดสามแปดศูนย์ Automatic หรือว่า จุดสามแปดศูนย์ เอ ซี พี หรืออย่างนั้นหรือเปล่านะ ศูนย์เล็งปืนตัวนี้เป็น ศูนย์ต่อสู้นะครับ Combat Sight ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นศูนย์ฝังแบบ Dovetail มีความชันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าก็เป็น ร่องบากนะครับ เป็นลาย ลดแสงสะท้อน เวลาเราเล็งก็จะสามารถจับเป้าได้ง่ายนะครับ แต่ว่าไม่มีการเรืองแสงหรือว่าสะท้อนแสงใดๆให้เราเห็นเลย ระบบปฏิบัติการปืนตัวนี้มีค้อนตีนะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นค้อนแบบ Double Action Only คือยิงแบบเหนี่ยวไกยิงทุกนัดเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะขึ้นลำเพื่อง้างนก ใดๆได้ ฝั่งนี้จะมีปุ่มปลดแมกกาซีนขนาดเล็กนะครับ ไม่ค่อยนูนเท่าไหร่ทำให้ไม่ไปกดโดนโดยไม่ตั้งใจ แต่ก็สามารถกดใช้งานง่ายนะ เพราะว่าตัวมิติ grip ปืนมันไม่ได้กว้างมากนะครับ แล้วก็ มีร่องสำหรับนิ้วโป้งพักเพื่อจับ grip ยิง หน้า grip มีสันนูนขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของการ grip ให้มันไม่ลื่น แล้วก็มีลายกันลื่นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีลายกันลื่นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ท่อนล่างลงมา grip ค่อนข้างสูงดี แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนไกปืนนะครับ ก็เป็น Double Action Only เดี๋ยวผมจะลองดึงสไลด์ปืนนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลองยิงเหนี่ยวไกดู ก็เป็นลักษณะนี้ไกแข็งนะครับ reset ก็เยอะแหละ เพราะเป็น Double Action Only นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง Take Down หรือลองถอดปืนดูนะครับผม Take Down หรือว่าถอดนะครับ ก็คือเคลียร์ปืนด้วยการตรวจสอบแมกกาซีนไม่มี นะครับ ดึงสไลด์ปืนเพื่อดู แล้วก็ดึงหลายๆทีเลยนะครับ จากนั้นก็ลั่นไกหรือจะเป็นการค้างสไลด์นะครับไว้ก็ได้ลักษณะนี้ การบริหารกลไกก็กดตัว slide lock นะครับหรือ slide release แบบนี้นะครับ ปืนก็จะกลับเข้ามาในลักษณะที่ปิดและพร้อมยิงใช้งาน ประมาณนี้นะครับ โอเค ไม่มีนะครับ วิธีถอดนะครับก็คือดึงสไลด์ปืนแล้วค้างสไลด์ไว้นะครับ ให้สุดแบบนี้นะครับ คราวนี้ผลักตัวนี้นะครับ slide release หรือว่า take down เนี่ยไปข้างหน้า แข็งมากเลย นี่นะครับผลักให้สุดจากนั้นก็ ลองเลื่อนนะครับสไลด์ ขึ้นนะครับ แข็งมากนะครับ หมุนให้สุดเลยแล้วลองดึง ออกนะครับ ผมพยายามจะดึงออกมันถอดยากมากครับ นี่ครับ คืนสไลด์แล้วตัว pin หรือว่าตัวสไลด์ล็อกนะครับ มันจะเลื่อนออกมาแบบนี้ ดึงตัว take down pin ออกนะครับ แล้วก็ดันตัวปืนออกนะครับ ไปทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะมี frame อยู่ด้านล่าง frame เราจะเห็นว่ามีค้อนนะครับ นกตีอยู่ตรงนี้ ซึ่งสามารถที่จะเหนี่ยวไกยิงนะครับ เมื่อสไลด์ปืนกลับเข้าที่แล้ว มันก็จะง้างแล้วก็ตีนะครับ แบบนี้ นี่ก็เป็นกลไกของเขานะครับ มันจะไม่ reset เนาะ เพราะว่าตัวไกมันไม่ได้ถูกกลไกกดไว้ในลักษณะนี้นะครับ frame ข้างในเป็นโลหะนะครับ ยาวเลย ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูที่ ท่อนบนบ้างนะครับ จะมี guide rod spring นะครับ อยู่เป็นลักษณะนี้ครับ เป็นสปริงขนาดเล็ก สอง ชิ้นนะครับ พร้อมกับ guide rod ที่เป็นโลหะ จากนั้นก็จะมี barrel นะครับลำกล้อง ซึ่งลำกล้องก็เป็นขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว หรือว่า สิบ ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ เซนนะครับ แก้ไข สองจุดเจ็ดห้า นะครับ นิ้ว แบบนี้นะครับ ระบบ Tiling Barrel ด้านล่างนะครับ กระดกลง แล้วก็เป็นลักษณะเป็นตัวขัดกร่อนอยู่เป็นช่องแบบนี้นะครับ ส่วนสไลด์นะครับ ก็จะเป็นสไลด์แบบที่เป็นโลหะนะครับ พร้อมกับ Indication ด้วยนะครับ คือเป็น Load Chamber Indication แบบนี้นะครับ ก็เป็นสไลด์โลหะที่น้ำหนักไม่ได้เยอะ พร้อมมีระบบ Pin Safety นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด ใช้งานที่เฟรม จะมีกลไกนะครับ ที่เป็นสีเงินเนี่ย ตรงนี้นะครับ ข้างในเนาะ นี่นะครับ มันจะดีดตัวขึ้นมา เดี๋ยวผมจะลอง นะครับ นี่นะครับ ตัวกลไกนี้มันจะ เด้งขึ้นนะครับ จังหวะที่มันจะตี ทำให้ ปืนเนี่ยทำงานนะครับ ใช้งานยิงต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะกระสุนหมดนะครับผม นี่ก็เป็นเกรดโลหะข้างในนะ เป็นจุดๆข้างในใต้สไลด์ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองประกอบปืนกลับนะครับ ด้วยการนำตัวลำกล้องใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ guide rod หันด้านที่เป็นปลายเปิดแบบนี้นะครับ ไปข้างหน้า โอเคนะครับ หลังจากที่ดัน guide rod เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ เราก็นำตัวปืนนะครับ ที่เป็นเฟรมเนี่ยสไลด์เข้าไป ด้านหน้าจากด้านหลังแบบนี้นะครับ พอสุดแล้วก็ จะมีลวดอยู่ในรูแบบนี้นะครับ ใส่ takedown pin ลงไปนิดนึงก่อนนะครับ เลื่อนลงไปแบบนี้นะ ลองดูนะครับ ดันลงอย่างนี้นะครับ เรายัดเข้าไปนิดนึงก่อนนะครับ จากนั้นก็ ดึงสไลด์ถอยหลังแล้วค้างสไลด์ปืนนะครับแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ผมจะพยายาม เดี๋ยวนะ ประกอบยากนิดนึงนะ เพราะว่านี่นะครับ จะมีร่องอยู่นะ ก็ดันนะครับ แล้วก็ กดลวดลงแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ ดันนะครับ สไลด์ปืนถอยหลัง ยกขึ้นอย่างนี้แล้วกดลงไปนะครับ พยายามหมุนหามันหน่อยเนาะ มันจะมีจังหวะของมันนะครับ แข็ง อ่า นะครับ เรียบร้อยแล้ว ปืนก็เข้าสู่ ตำแหน่งปกติแล้วนะครับ ลอง คืนสไลด์เหนี่ยวไกหรือว่าลองดึงบริหารกลไกหลายๆครั้งเลยนะครับ ดูว่าปืนใช้งาน ปกติไหมนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ แมกกาซีนว่างเปล่านะครับ ไม่มีกระสุนใส่ แมกกาซีนกลับเข้าไปนะครับ ก็เป็นปืน Sub Compact Slimline หรือว่าเป็น Micro Compact นะครับ Backup gun ที่ตัวเล็กน้ำหนักเบา เรื่องราคาจำหน่ายผมไม่ทราบนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแสนแล้วแหละตอนนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น รุ่นที่เลิกผลิตไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ discontinue เพราะปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็น Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี Bodyguard แล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Bodyguard เฉยๆ ยังไม่เป็น เอ็ม แอนด์ พี นะเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนามาแรกๆนะครับ รุ่นหลังก็หน้าตาเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชม ถ้ามีข้อมูลอะไรขาดตกไป หรือว่าไม่ถูกต้องก็คอมเมนต์แก้ไขเพิ่มเติมให้ ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.